กันเนาะ
เดินทางมาถึง EP
ก็วันนี้ค่ะเราเดินทางมาถึง Pit Babe The Series เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้พอดีวันที่ 9 กุมภาเนาะ
พอดี
พอดีเลยค่ะ วันที่ 9 กุมภาเมื่อปีที่แล้ว เราจัดงานออดิชั่นเด็กๆ ทั้ง 12 คนนี้ แล้วก็มาถึงวันนี้ก็จบวันนี้พอดีวันที่ 9 กุมภาพอดีโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันดีๆ วันหนึ่งละกันที่ 1 ปีที่ผ่านมาเราก็ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยหนักหนามากๆ แต่วันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ
ก็ยังยิ้มได้นะ
ได้
ในฐานะผู้จัดรู้สึกยังไงบ้างฮะกับความสำเร็จณตอนนี้
ก็ดีใจเป็นธรรมดานะคะ ปกติเวลาเราทำงานอะไรแล้วมีคนชอบเราก็ดีใจ เป็นเรื่องปกติดีใจที่มีคนชอบ ดีใจที่มีแฟนคลับของน้อง12 คนมากขนาดนี้ แล้วตอนนี้ก็มี inter fan แบบเยอะมากๆ มากมายมหาศาล ก็ได้แต่พูดคำว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณแหละค่ะ เพราะบางทีเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าเวลาทำงานอะไรเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คือต้องบอกก่อนว่า Pit Babe The Series เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของพวกเราของ CHANGE2561 นะคะ เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นจากการที่คนที่ไม่เคยทำงานวายมาก่อนเลยพวกเราก็ไม่เคยทำซีรีส์วายพี่ปีเตอร์ผู้กำกับก็ไม่เคยกำกับวายน้องเขียนบทก็ไม่เคยเขียนบทซีรีส์วายคือทุกคนแบบใหม่มาก ก็ต้องเรียนรู้กันใหม่ แล้วก็สนุกดีค่ะ เป็น journey ที่แบบสนุกดีค่ะโทนี่หน่อยไหมคะ
โชว์นี่
เบื้องหลังและทั้ง
แล้ว
เบื้องหน้า
ไม่ค่อยกล้าออกมาเดี๋ยวโดนทุบ
เราจะขายบัตรทุกป๋ากันค่ะ
บัตรทุกป๋า
ก็ว่าจะเพิ่ม fan benefit
พี่ค่ะกับความสำเร็จครั้งนี้โอ้โหไกลระดับโลกเลยเป็นยังไงบ้างคะ
มันไปขนาดนั้นแล้วเหรอครับ <laughs> ก็อย่างที่พี่ชอตว่านะครับ ก็ดีใจสำหรับคนทำงานอ่ะก็ยิ้มกว้างทุกคนรวมไปถึงน้องๆ ก็ วันนี้เราวัดจากสิ่งที่พุ่งตรงมาหาพวกเราทุกๆ คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง X เองก็ดีหรือโซเชียลมีเดียทุกๆ ทางก็คือน้องๆก็มีเริ่มมีแฟนคลับที่น่ารักติดตาม ทุกคนมีด้อมของตัวเอง แล้วก็ทุกด้อมก็สามัคคีกันมากๆ จนแบบทำให้พวกเราอ่ะพากันมาจนถึงจุดนี้ได้ ก็หวังว่าเราต้องเดินกันต่อ มันคงไม่จบเป็นแค่วันนี้
เดินต่อคือยังไงคะ
อะไรนะครับ
ซีซั่นสอง
เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรค่ะ ยังงงๆอยู่เหมือนกันค่ะ
ก็ว่าจะให้หยุดไปปลูกผักกันเลยไง
นี่คุยกับเด็กๆดีไหมคะ
ขอบคุณ
เชิญค่ะ
ก่อนเลยครับลูก
ครับ
มา
ครับ
กับความสำเร็จณตอนนี้
มันจบแล้วด้วย
ก็รู้สึก happy มาก ๆ ครับที่มาถึงจุดนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ทำกันเต็มที่ตั้งแต่ตอน cast ตอนเวิร์กช็อปอะไร แล้วก็ตอนถ่ายทำเรามาถึงจุดนี้กันแล้ว ทุกคนก็ happy มาก ๆ แล้วก็วันนี้ Final Episode เป็นวันที่
วันสุดท้าย
วันสุดท้ายแอบใจหายแต่ว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับผม
ภูมิเป็นไงบ้างใครความกดดันเพราะเราตอนแรกคือกดดันมากกับเรื่องแรกด้วย
ตอนแรกสุดก็คือกดดัน แต่พอได้เริ่ม on ไปเรื่อยๆ on EP 1จนตอนนี้มาถึง EP สุดท้าย ก็รู้สึกว่าคลายความกดดันไปได้เยอะครับ จนกลายเป็นแบบความหวิวใจมันหวิว
ความ
มันแบบทำไมมันเร็วจังมันแบบเราทำกันมาแบบยาวนานแล้วมันกำลังจะจบแล้ว ก็ดีใจที่ทุกคนมา support เรามาติดตามเรา ตั้งแต่ EP 1จนมา EP สุดท้าย ก็ขอให้ติดตามกันไปต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
อย่างกับความสำเร็จในตอนแรกเราคิดไหมว่ามันโหซีรีส์เราจะแบบโด่งดังมาไกลขนาดนี้ทั้งคู่อะ
อย่างที่เคยพูดไปนะผมก็แอบคาดหวัง แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้ แล้วพอ EP แรกออกไป พวกเราก็ happy มาก ๆ ที่ติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดมาตลอด แล้วหวังว่าวันนี้จะติดอีกนะครับ แล้วไปอีก
13 EP พอดี
ครับผมอยากให้มันไปถึง global ให้ได้ แล้วก็เดี๋ยวได้เจอกันในโปรเจกต์หน้าๆอีกต่อไป ไม่ต้องกลัวครับ
จริงๆเรามีความผูกพันกับตัวละครมากน้อยขนาดไหนวันนี้ มันจะต้องไปละลาจากเราจากตัวเราเลย
พี่เบพี่เบ
พี่เบพี่เบ
ก็มากครับก็ไม่อยากทิ้งไป เอาแล้วอย่าถามอะไรแบบนี้เลยเอาแบบ joy ๆดีกว่า
ไม่อยากรู้ว่ารู้สึกอะไรอยู่ทำไมถึง
ก็อ่อนไหวกับตัว
ก็อยู่มาด้วยปีหนึ่งแล้วไง
อยู่กับเขามาตลอดปีแล้วแต่ลูกหมาชาลีนี่ขี้อ้อนมากเลยนะยังไงฮะ
ก็อยากขอบคุณชาลีแล้วกันที่ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับผมมามากมายจริง
จะไปกันอีกคน
เอาอีกแล้ว
เนี่ยตลอดเลยแก๊งนี้
คุณอันลุงอลันบ้างค่ะ
ครับผม
ลุงอลันไง
ก็
บอกแล้ว
ก็รู้สึกใจหายครับที่วันนี้เราจะต้องกลายเป็นว่าคืนชีวิตให้ตัวละครทุกตัวเนี่ยกลับไปอยู่ในโลกของเขา แต่ก็
อาการเดียวกัน
เปลี่ยนคำถามได้ไหม
จริงอาการเดียวกันหมด
แล้วก็แอบใจหายแต่ก็รู้สึกดีใจครับที่ตัวละครที่พวกเราเนี่ยได้ทุ่มเทกับตัวละครไปทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้จักตัวตนของพวกเราครับผม
กับเสียงชื่นชมหลายคนชื่นชมว่าแต่เราสามารถถ่ายทอดความเป็นลุงอลันความ
ลุง
เล่นเป็นตัวเอง
อ๋อเป็นลุงอยู่แล้วครับเป็นลุงอยู่แล้ว
ก็ดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับความชื่นชมครับผมครับพูดเยอะไม่ได้
เยอะไปอ่ะครับผมก็น่าจะเหมือนที่ผ่านมาครับใจหายครับใจหายเพราะวันนี้วันที่ 9 ผมรู้สึกเหมือน destiny ครับเป็นเหมือนพรหมลิขิตที่มันถูกสร้างมาให้แบบเราได้มายืนอยู่จุดนี้ครับ
เนาะ
แล้วก็ใจหายที่ต้องส่งตัวเจฟกลับสู่โลกนิยายแล้วยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันติดตามเป็นกำลังใจให้กับตัวละครทั้ง 12 ตัว ไม่สิ 13 ตัวเลยนะครับ
<laughs>
สุภาพบุรุษคิมบ้าง
ครับ
เป็นไงบ้างเบน
ก็ใจหายเหมือนเพื่อนๆแหละครับ เพราะว่ามันเดินทางมาจนถึงวันนี้วันสุดท้ายแล้วของ EP 13 นะครับ ก็ เอาจริงๆมันเกินคาดผมมากๆแล้วก็อันนี้กลับมาในฐานะเป็นตัวคิมเนี่ยมันก็แบบโอ้หลาย ๆ หลาย ๆเขาเรียกว่าหลาย ๆ part ในการแสดงมันก็แบบ แอบตื่นเต้นแอบใจหายที่มันเฮ้ยมันจะกลับไปสู่โลกนิยายแล้วหรออะไรเงี้ยมันก็แบบมันคงคิดถึงเนาะบรรยากาศเดิมๆที่เราอยู่ในกองเราป่วนกันเราเฮฮากันอะไรเงี้ยมันก็คงแบบ มันจะไม่มีวันแบบนี้อีกแล้วหรอกับ Pit Babe The Series
เดี๋ยวก็มี
นั่นแหละแต่ว่าขอบคุณแล้วกันขอบคุณคิมนะครับที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักแล้วก็รู้จักตัวละครใน Pit Babe The Series ของทุกๆคนครับขอบคุณมากครับ
เคนตะบ้าง หลายคนลุ้นอยู่ว่าเคนตะจะยังไงครับจะกลับใจไหมฮะ
ต้องรอติดตามครับ คือแบบถ้าพูดปุ๊บมันจะ spoil ทันทีเลย
เฮ้ย
รอดูว่าจะเกิดใหม่หรือว่าจะดับศูนย์
นี่คือ spoil แล้วนะ
ใช่
ก็ดูแลเคนตะมาดีนะ
ต้องถามเขาว่าจริงๆ
เลี้ยงมากับมือเลย
มือนี่ใหญ่กว่าหน้าผมอีก
เป็นไงฮะกับบทเคนตะสำหรับกาฟิล
ก็รู้สึกว่า ดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว ทุกคนได้ทำเต็มที่แล้วในบทของตัวเองเนี่ยครับ แล้วก็ ด้วยวันนี้เป็นวันสุดท้ายของซีรีส์ก็ส่งตัวละครกลับสู่นิยาย แล้วแต่มิตรภาพของพวกเราทั้ง 12 คนก็ยังเหมือนเดิม ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ยังไปนู่นไปนี่เหมือนเดิม ติดต่อกันเหมือนเดิม แล้วก็ รักกันเหมือนเดิมครับ
มาที่ฝั่งนี้กันบ้าง
ฝั่งนี้กันบ้าง
ครับ
เพื่อนสนิทแต่ไม่ใกล้คิดเท่าไหร่
ว้าว
ตอนนี้ยังไม่ดีกัน
จริงๆก็ดีใจครับ แต่ว่าคือถ้าย้อนกลับไปก็คือมันก็อาจจะเหมือนทุกๆคนที่ได้ดูกัน คือจุดเริ่มต้นนั้นก็ไม่ได้เริ่มจากการที่รักตัวละครตัวนี้ แต่ว่าพอได้อยู่กับเขาไปเรื่อยๆแล้วมันก็เกิดความรักความผูกพันจนวันนี้ก็แอบมีความใจหายนิดนึงที่ ก็ไม่รู้ว่าตอนจบจะเป็นยังไง แต่ว่าเราก็ได้ทำหน้าที่ที่สื่อสารความรู้สึกของตัวละคร แล้วก็นำตัวละครออกมาโลดแล่นบนจอให้ทุกคนได้เห็นนะครับ
จริงๆบทนี้มันยากไหมอะ มันจะต้องเล่นแบบว่าอ่ะอีกอันหนึ่งคือเพื่อนความเป็นเพื่อนแล้วซ่อนความร้ายไว้อะไรเงี้ย
ก็ยากนะครับด้วยความที่พอ layer ต่างๆ มันเยอะมากๆ แล้วเราก็ต้องคอยแบบแบ่งความรู้สึกจัดการความรู้สึกของตัวละคร โดยที่เราต้องเข้าใจเขาจริงๆนะแต่พอได้เข้าใจเขาจริงๆแล้วทุกอย่างมันก็ถ่ายทอดออกมาได้แบบอย่างที่ทุกคนเห็น
บอสคู่ปรับของคุณโรดี้
ก็สำหรับผมเองก็มีความผูกพันกับคุณพีทนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครตัวแรกที่ผมได้รับบท ครั้งแรกนะครับ ก็ อยากจะขอบคุณคุณพีทที่ทำให้ ทุกคนได้รู้จักกับปิงโอบนิธิมากยิ่งขึ้น แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะต้องส่งตัวละครทั้ง 12 ตัวกลับเข้าสู่นิยาย แต่ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็น Pit Babe EP สุดท้าย แต่ว่ายังไม่ใช่วันสุดท้ายของพวกเรา ก็อยากจะให้ทุกคนฝากติดตามพวกเราต่อไป ฝากรักพวกเราต่อไปด้วย
ขอสลับหน่อยได้ไหม
ได้เลยฮะ
ได้ครับ
เห็นหน้าค่าตากันหน่อย
ต้องคนนี้มาก่อนเลยไหมเนี่ย
คนนี้ร้ายสุด
ร้ายสุดแล้วเนี่ยแล้วมายืนข้างผมเนี่ยฮะ
กูว่าแล้ว
ขอแบบ original สักทีได้ไหม
ว่าแล้ว ครับผมก็ ในส่วนของตัววินเนอร์นะครับผมรู้สึกว่า ก็เหมือนที่ทุกคนพูดแหละครับว่าใจหายแต่ พอรู้สึกว่าวินเนอร์ให้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับป๊อปมากๆทั้งเกี่ยวกับเรื่องของ energy เรื่องของ ความคิดของตัวละครนั้น สิ่งที่ป๊อปคงคิดถึงที่สุด ก็คงเป็น moment ที่เราทำงานอยู่กับเพื่อนๆทั้ง 12 คน ที่เราใช้เวลาร่วมกันอยู่กันมาเป็นปีๆครับผมก็ คงคิดถึง moment นั้นที่สุดครับ
ก็สำหรับลีถ้าพูดถึงตัวดีนเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะที่ได้เล่นเป็นตัวดีน เพราะว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งสำหรับลีว่าเฮ้ยดีนเป็นคนแบบนี้จริงเหรอ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องไป research ถึงขั้นผมต้องไปอ่านไอ้จิตวิทยาว่าเอ้ยคนประเภทนี้มันต้องทำยังไงบ้าง คือมันต้องมีความคิดอารมณ์มากที่สุด แล้วก็ผมรู้สึกดีใจมากที่ พี่ชอตเลือกผมให้เป็นดีนแล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยรู้ว่าดีเนี่ยเป็นคนยังไง แล้วก็มันมีข้อคิดอีกข้อคิดหนึ่งมีหลายข้อคิดเลยแหละว่าถ้าได้ดูแล้วเนี่ยคนดูจะสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ ครับ
อ่ะต่อเลยค่ะลูก
พูดเลยนี่เลยค่ะคู่นี้ไม่ขัดไม่มีไม่ได้มาทุก EP ไม่มี EP ไหนที่ไม่มีเขา
สีสันไม่สีสัน
ทุก EP ครับผมก็สำหรับบทนอตนะครับ ผมก็รู้สึกผูกพันครับก็อยู่มาปีหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่ว่า บทมีความที่ใกล้เคียงนะครับ กับไมเคิลนะครับไม่รู้ว่าไมเคิลรับบทนอตหรือนอตรับบทเคิลนะครับตอนนี้ มันมีความคล้ายมากนะครับ ก็ใจหายเหมือนทุกคนที่แบบว่าวันนี้มัน run มาถึงวันสุดท้ายเพราะว่าแรกๆเนี่ยต้องบอกว่า เราก็อยากจะรีบดูเพื่ออยากจะรู้ว่าผลงานที่เราทำไปเป็นยังไง แต่พอวันเนี้ยเรารู้สึกว่า ยังไม่อยากให้มันจบ อยากให้มันยังมีต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยๆทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณบทนอตที่ทำให้ ได้ไมเคิลได้เข้ามาในโปรเจกต์นี้แล้วก็ขอบคุณ Pit Babe ที่ทำให้ได้เจอทุกคนในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
คนสุดท้ายต้องปิดจบ
โอ้ย
ครับ
ตาแดงมาแล้ว
ถ้าพูดถึงตัวโซนิกนะครับก็
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อรู้แล้วว่ากระดาษข้างหน้านี่คือไม่ได้ให้แฟนคลับนะ
ให้
ให้ฝากมาหน่อย
ตอนที่สัมภาษณ์เขาครั้งแรกอะค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนร้องไห้ยาก
แต่ตอนนี้
เป็นไงความรู้สึกเราเป็นยังไง
เรามัน fulfill หรือมันตื้นตันอะไรขนาดไหน
ถ้าพูดถึงโซนิกนะครับก็เหมือนเรา อยู่กับเขามานานแล้วก็แบบรู้จักเขาแล้วก็เรียนรู้เขามาแบบมายาวนานมากแล้วเราก็อยู่กับเขา เหมือนเรารู้จักตัวเราอีกมุมมองหนึ่งครับ ก็ขอบคุณโซนิกที่ทำให้ท็อปแบบถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆของตัวโซนิกออกมาแล้วทำให้ทุกคนชอบแล้วก็ ทุกคน รู้จักในตัวท็อปครับ
ส่วนหนึ่งที่ทุกคนพูดถึงบ่อยมากซีน NC ของซีรีส์เรื่องนี้
มันเกิดขึ้นในทุก EP
มันมีทุก EP เลย
ถ้า NC เชิญเลยครับ
เอาไม่อยู่
เชิญครับ
ยังไง
มันทำไมต้องมีทุก EP เลย
ฉากสีม่วงอีกแล้วเหรอ
ไม่ก็ Pit Babe The Series เขาก็ดำเนินเรื่องด้วยความรักความแซ่บอยู่แล้ว แล้วก็มีเรื่องราวของคุณโทนี่เขามาแบบที่จริงเรื่องหลักคือเรื่อง NC นะ
แต่นี่คือคนขัดขวาง
ป่าแค่เข้ามายุ่ง
ไว้ตัดเลี่ยน
นั่นแหละก็เป็น ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วกัน เพราะว่าเราก็เพิ่งมาคู่กันครั้งแรกแล้วถึงจะได้ train workshop ด้วยกัน แต่มันก็พอไปอยู่หน้าเซตจริง ๆ มันก็เจออะไรใหม่ๆ เรื่อยๆ พี่ปีเตอร์เขาก็มี
บรรยากาศใหม่
<laughs> คอยมีไอเดียใหม่ๆครับ
กับ feedback เรื่องนี้ที่แบบมันกลับมาเป็นยังไงกับเรื่อง NC มันกลับมาหาตัวเราเป็นยังไงบ้าง
เวลาแฟนตัดช็อตสั้นๆๆมาเราได้ไปเห็นเลย
ก็นั่ง repost หมดนะตอนเนี้ย คนนี้ hot nerd ยังไงคุณ
ก็เรียกได้ว่าเลื่อนไปก็เจอหน้าตัวเอง
โอ้
แต่จะเจอเป็นแบบบางจังหวะก็แบบภูมิใจครับที่
ภูมิใจ
ภูมิใจไว้ก่อน
ภูมิใจ
ภูมิใจที่อย่างน้อยมีคนมาชอบกับผลงานที่เราทำซึ่งมันเป็นแบบครั้งแรกของผมด้วยแล้วมีคนชอบก็ดีใจมากๆ ยิ่งต้องขอบคุณ พี่เบฟของเราที่ช่วยให้ มันเกิดซีนที่ดีขนาดนี้แล้วก็ให้ทุกคนได้ชอบชื่นชอบและก็รักกับตัวละครสองตัวนี้ครับ
ครับ
อันนี้ EP สุดท้ายหลายคนลุ้นแล้วว่ามันจะมาเบอร์ไหนวะ
เต็ม10อ่ะเต็ม10ให้เท่าไหร่วะ EP สุดท้าย
โอ้ย เนี่ยห้องเย็น welcome
สองฝั่งเลย ยังไงผู้พูดดีกว่า
ก็เรียกได้ว่า สำหรับวันนี้ยังไงก็ไม่น่าจะน้อยหน้าซีนสีม่วง First EP ที่เรามาดูกันที่นี่แน่นอน
เอางี้ผมขอพูดว่า เราเริ่มที่ไหนเรากลับไปที่นั่นนะครับ
ว้าว ไม่แต่ว่าอีกคู่หนึ่งที่แบบไม่น้อยหน้านะ
นี่
อุตส่าห์เงียบๆกันแล้วนะอุตส่าห์เงียบๆกันแล้วนะ ครับ
ว่าไปน้อง
ครับผมลุงเชิญครับ
มาช้าแต่มานะ
ช้าแต่มาใช่ครับผม
เริ่ม EP 11
เริ่ม EP 11
ครับผม
แล้วก็ลุ้นเอาว่ายังจะมีอีกไหม
อยากให้ลุ้นครับ
ก็คือของเขาอะแสงสีม่วงเราแสงสีน้ำเงิน
นี่
ต่อไปจะมีแสงสีอะไร
รอดูครับ Daylight
ที่เราจะได้มี เกิดขึ้น
ครับ เรื่องของ fan meeting นะครับ ตอนนี้เราก็ประกาศขายบัตรไปแล้ว แล้วก็ ผลตอบรับดีมากๆ แต่ว่ายังมีบัตรเหลือนะครับ ยังมีบัตรที่ ขายได้ต่อ เรื่อยๆ แล้วก็พวกเราเนี่ยเตรียมโชว์แบบว่า หลายโชว์ แล้วก็เป็นเซตที่เริ่มใหม่ 9 เพลงเลย ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ครับผม
spoil สิ่งที่ไม่ควรพลาดหน่อยได้ไหมเผื่อแบบแฟนๆได้ดูแล้วรู้ว่าเฮ้ยต้องไปกดบัตรนะตอนนั้นเลย
ฉาก NC ครับ อยู่ใน fan meet
ว้าว
เฮ้ย
พูดแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ห้องเย็น welcome ห้องเย็น welcome
ห้องเย็น welcome ของแท้
ไม่ พ่อ hand welcome พ่อค่อยๆนะ
ตายแล้วยับสกิปไม่ทัน
ก็ไม่แน่อาจจะมีป่าโทนี่ออกขึ้นไปโชว์
เออ อันนี้แซ่บกว่า NC นะ feel แบบ daddy ใส่ตาข่าย
อยู่ในห้องกลมขังนี้
ถ้าบัตรไม่เดิน สิ่งที่ทำให้ได้ก็คงแค่ให้ทุบ
เอ้ย มันเดินมันเดิน
กับความสำเร็จส่วนหนึ่งหลายคนชื่นชมว่าการทำงานของพวกเราคือเป็นทีมมากๆ
ครับ
การทำงานนี้เป็นไงครับที่ทำไมพวกเราสามารถรวมจิตรวมใจเป็นทีมกันได้ขนาดนี้
ผมว่ามันเป็นการที่พวกเรา เริ่มมาพร้อมกันแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันได้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ นานา ตั้งแต่แบบ Voice Journey มีการเวิร์กช็อปมีการ เปิดกองถ่าย นอกจากนั้นเนี่ยก็คือแบบสมมุติเวลาเรามาทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีไปกินข้าวอะไรกันต่อด้วยมีคุณพ่อคุณแม่
เป็นเจ้ามือ
เจ้ามือเจ้ามือเป็นเจ้ามือทุกมือ
เรียกได้ว่าทำให้เราสนิทกันอย่างรวดเร็ว
สนิทกัน
สุด
โอเคสุดท้ายแล้วพี่ชอยกับพี่เอสเข้าไปปิดจบให้เด็กๆนิดนึงครับ
ครับ
โทนี่โทนี่ปิด
เอาเลย
เฮ้ย ไม่มีดราม่าใจเย็นๆคิดอยู่ว่า ก็
คือวันนี้เป็นวันอ่อนไหวมากจริงนะ ไม่ค่อยอยากพูดอะไรเท่าไหร่
เนาะ
เพราะมือแตะบ่าก็แย่แล้ววันนี้ทุกคนรู้สึกในอารมณ์เดียวกันเนาะ
แสดงว่าพี่เอสกับพี่ชอตก็ทุ่ม
ทุ่มเต็ม
แย่แล้วค่ะ แย่แล้วค่ะตอนนี้ วันนี้แบบ
สิ้นเนื้อประดาตัว
หลีกเลี่ยงมากหลีกเลี่ยงมากที่วันนี้จะไม่ขอขึ้นเวทีพูดอะไร เพราะว่ารู้ว่าน่าจะแย่อยู่ ก็ผูกพันเนาะ ใช่ไหมคะ
ก็
เราคิดว่าเราต้องช่วยกันแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ไม่มีใครรอด
โอ้มาก่อนมาก่อนก็
ก็เดินเดินมาด้วยกันครับ เดินมาไกล ก็ไม่รู้ว่าจะ ก็ต้องเดินต่อไป ละกัน
ก็ฝากติดตาม เด็กๆทั้ง 12 คนด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่พูดเสมอว่า ก็ดูแลเขามาพยายามดูแลเขามาเป็นอย่างดี อยากสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับวงการบันเทิง เพราะฉะนั้นที่เราตั้งใจกันมากในเรื่องของการฝึกฝนตัวเองการเรียนการทุ่มเททุกอย่างนั้น รวมไปถึง ความรักความผูกพันที่มีต่อกัน แล้วก็ การที่ถ้าเรียกว่าพี่กับพี่เอสเป็นพ่อเป็นแม่เนาะก็พยายามอบรมเลี้ยงดูเป็นอย่างดีแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คาดหวังเราก็คาดหวังว่าต่อไปข้างหน้าถึงแม้ว่า Pit Babe The Series จะจบแล้ว เราก็จะยัง ส่งเขาไป สู่การทำงานดีๆ ที่มีคุณภาพแล้วก็ ให้ทุกคนรักเขาเนาะไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้ทุกคนรักเขา แล้วก็ช่วยกันดูแลเขาต่อไปด้วย เพราะว่า ทางข้างหน้ามันอีกยาวไกล Pit Babe The Series วันนี้จบค่ะ แต่ว่ามันเหมือนจุดเริ่มต้นของเด็กๆ 12 คนที่เขายังต้องเดินต่อไปอีกไกล ก็ สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ พี่ฝากพวกเขาด้วยกันละกันนะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจ
Welcome to Star Society.